ดึกสงัด ถนนสายนั้นค่อนข้างเปลี่ยว ยวดยานบางตาผิดกับตอนหัวค่ำ รถเก๋งอเมริกันคันนั้นแล่นเข้าสู่กรุงเทพปานจรวด เบื้องหลังคือทามิโกะซากุระสาวมหาภัยผู้เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บ หล่อนลอบออกมาจากห้องกักกันที่ทนอุดอู้อยู่ร่วมสองวัน ภายหลังปลนเปลือรถสวาทจนสายลับอดีตทรชนหลับไหลไปด้วยความอ่อนเพลีย รถอะไรจะหลายกาจและมีพิษสงเท่ากับรถโลกี ป่านนี้ พ่อยอดชายคงนอนแผ่สองสลึงไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้เอาทีเดียว จุดประสงค์ของหล่อนก็คือการแล่นไปบอกมิสเตอร์เคและพวกพ้องให้ระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้น และทำการขนย้ายกองบัญชาการให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ วูบหนึ่งของความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ทามิโกะคิดถึงบาปกรรมที่กระบวนการของหล่อนก่อขึ้น มันเป็นการไม่ยุติธรรมเลยที่คนกลุ่มหนึ่งจะตั้งตนเป็นนายเหนือหัว สามารถบงการชีวิตทุกๆชีวิตให้เดินตามแนวทางที่กำหนด มันเป็นการขัดต่อหลักธรรมชาติอย่างหลายกาจ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมามีค่าเหมือนเหมือนกัน ทุกคนรักตัวกลัวตาย รู้จักอิ่มรู้จักหิว แต่ในขณะนี้ขบวนการของหล่อนพยายามโน้มน้าวให้มนุษย์เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่สามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วยการตัดรอน เล่ากับวิชาคำนวณในหน้ากระดาษ แต่เมื่อคิดในมุมกลับ หล่อนกลับคิดว่า มันเป็นการสมควรที่ขบวนการนี้จะต้องเกิดขึ้นเพื่อยับยั้งพลโลกไม่ให้มีมากจนเกินไป เพราะในจำนวนพลโลกที่เพิ่มขึ้นนี้ไม่มีคุณค่าอะไรเลยนอกจากผลาญทรัพยากรธรรมชาติอาหารเครื่องนุ่มห่มให้สูญไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่นานนักโลกก็จะเหลือแต่ซาก จะมีแต่กรวดทรายและพื้นดินที่แห้งแล้งเพราะได้ใช้ไปในการเพาะปลูกจนมากเกินไปวิทยาการสมัยใหม่อาจจะก้าวหน้าติดตามการเพิ่มของพลโลก อาหารได้รับการพัฒนาให้มีคุณประโยชน์ การเพาะปลูกอาจจะไม่ต้องอาศัยธรรมชาติผืนดินน้ำแสงแดด แต่นั่นเป็นเพียงความฝันที่อาจจะไม่มีทางเป็นไปได้ ทามิโกะทราบดีว่าหล่อนพลัดหลงเข้าไปในกระบวนการนี้เพราะการชักชวน ประกอบกับความผิดหวังในชีวิตอย่างรุนแรง หล่อนจึงมองโลกในมุมกลับ มุมที่มีแต่ความมืดฆ่าฟันกันเพื่อความยิ่งใหญ่ขององค์การ เลยเถิดไปถึงความเป็นประเทศมหาอำนาจ หล่อนถลำลึกจนยากที่จะกลับตัวหลีกหลีหนีหน้าขบวนการนี้เสียแล้ว มิสเตอร์เคคือเจ้าชีวิต ผู้สามารถชี้ต้นตายชี้ปลายเป็น หล่อนจะถอนตัวออกไปก็ได้แต่ไม่ใช่ออกไปอย่างอาการครบสามสิบสอง อวัยวะบางชิ้นอาจจะสึกหรอหรืออาจจะหมดทั้งชีวิตก็เป็นไปได้ยิ่งคิดซากุระสาวขยับคันเร่งจนจมมิด หัวจิตหัวใจของหล่อนหลอนเล่าปานไฟเผา ไม่นานนัก เก๋งคันยาวก็เลี้ยวปราดเข้าสู่ประตูโรงงานแห่งหนึ่ง ป้ายข้างหน้าบอกว่า ไทยเคมีคอลเวิร์ก หล่อนซุกหน้าหม้อรถจนเกือบจะชนฟุตบาท ยามวัยฉกรรจ์สองคนเดินปราดเข้ามาหา หล่อนส่งเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นสองสามประโยค ยามพยักหน้า แล้วเดินนำหล่อนเข้าไปในตัวโรงงาน หากหล่อนจะเฉลียวใจสักนิด บางทีเหตุการณ์ขั้นเลวร้ายอาจจะไม่เกิดขึ้น เพราะช่องเก็บของท้ายรถที่ไม่มีใครสนใจ เป็นที่สถิตของมนุษย์ตนหนึ่งผู้มีนามว่าเด่นดวงตะวัน เขาแอบหลบเข้าไปอย่างเงียบๆในขณะที่รถสวาทกำลังดำเนินไปจนจะจบสิ้นกระบวนความ เขาก็แสร้งนอนสลบไสลไม่ได้สติ รอจนกระทั่งหล่อนแต่งกายอย่างลวกๆแล้วหลบออกมาข้างนอกในช่วงที่หล่อนกำลังจัดการยามสองคนด้วยวิชายูโดและคาราเต้ เขาก็รีบพาตัวมุดหายเข้าไปในท้ายรถ เพราะมั่นใจเหลือเกินว่า ยังไงเสีย แม่เสือสาวคงไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอดออกไปได้ หล่อนอาจจะหวั่นไหวตามประสาหญิง แต่มันเป็นไปเพียงชั่วเล่น เนื้อแท้ของสายเลือดชาวอาทิตย์อุทัยผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ แม้จะต้องเอาชีวิตเข้าแลก เขาฝังใจต่อความรู้สึกเช่นนั้น เขาแอบชื่นชมความเก่งกาจของหล่อนอยู่เงียบๆยามรูปร่างล่ำสันสองคนประกบฝีมือกับหล่อนเพียงชั่วครู่ก็มีอาการลืมญาติไปทั้งคู่ นับเป็นการปฏิบัติงานที่น่าชื่นชมพิลึก หากหล่อนจะเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ความเงียบปกคลุมทั่วบริเวณกว้าง มันเป็นเวลาดึกสงัด มีแต่สายลมและจิ้งหรีดเลไลส่งเสียงเป็นเพื่อนแก้เหงา เด่นค่อยๆแง้มฝากระโปรงท้ายยกขึ้น ภาพที่ได้เห็นคือยามสองคนเดินวนเวียนไปมา เจ้าคนหนึ่งหาวยืดยาวแสดงอาการเบื่อหน่าย ชายหนุ่มก้มหน้ามองนาฬิกาพลายน้ำ เข็มนาฬิกาชี้บอกว่าตีสามเศษ มันเป็นช่วงที่น่านอนทอดตัวลงบนที่นอนนุ่มๆมากกว่าที่จะนอนหลังขดหลังแข็งตามสภาพที่เป็นอยู่ ทามิโกะหายเข้าไปในโรงงานร่วมชั่วโมง หล่อนมาทำอะไรที่นี่ หรือว่ามันคือกองบัญชาการใหญ่ของพวกมัน ตามสภาพของโรงงานมันคือโรงงานผลิตเคมีภัณฑ์วัตถุดิบเพื่อส่งออกนอก เจ้าของหรือผู้จัดการคือชาวญี่ปุ่น เบื้องหน้ามันอาจจะเป็นบริษัทการค้าใหญ่โตแต่เบื้องหลังอาจจะเป็นกองบัญชาการของเหล่าทรชนผู้หวังเจ้าโลกใจเขาประวัติไปถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่ใช้เป็นที่ประชุมของเหล่าหลาย ซึ่งเขาใช้เวลาด้อมๆมองๆอยู่เป็นเวลาหลายวัน สถานที่แห่งนั้นคือศูนย์การค้าอันใหญ่โตมโหฬารการประชุมในวันนั้นให้ชื่อว่าการประชุมกลุ่มพ่อค้าผู้สั่งสินค้าเข้า ซึ่งทุกคนที่เข้าร่วมประชุมมีหลายเชื้อชาติหลายภาษา และประชุมกันอย่างลับๆเขาแอบตามตูดแม่ทามิโกะเข้าไปและรออยู่ข้างนอกจนกระทั่งหลอนเดินกระฟัดกระเฟียดออกมา แล้วต่อจากนั้นเขาก็พาหลอนไปกักไว้ถึงสองวันเพื่อหวังเกลี้ยกล่อมให้หลอนยอมร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ในขณะนี้หล่อนมายังสถานที่อีกแห่งหนึ่งซึ่งมันน่าสงสัยจริงๆว่ากองบัญชาการใหญ่ของขบวนการมหาปลัยนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ ชายหนุ่มทนอูดอู้อยู่จนกระทั่งนาฬิกาบอกตีห้า ยามทั้งสองคนเดินแยกย้ายกันออกไป เจ้าคนหนึ่งเดินไปเคาะระฆังบอกโมงยาม ส่วนอีกคนเดินหายเข้าไปในห้อง คงถึงเวลาเปลี่ยนผัดของพวกมัน เร็วเท่าความคิด โอกาสของเขาเปิดขึ้นแล้ว เด่นรีบมุดศีรษะออกมาวิ่งเหยาะๆเข้าไปในตัวโรงงาน มันเป็นโรงงานค่อนข้างใหญ่แห่งหนึ่ง เครื่องจักรใหญ่โตมโหฬารภายในมีแสงไฟให้ความสว่างไสวราวกับกลางวัน เขาเดินเลาะไปตามท่อขนาดยักษ์ซึ่งวางพาดเป็นทางยาว มุมสุดเป็นห้องที่ล็อกประตูไว้อย่างแน่นหนา เงาดำวูบหนึ่งผ่านมาทางเบื้องหลัง เด่นใจหายวูบแนบลำตัวเข้ากับท่อเหล็กกลั้นลมหายใจ เจ้าของเงาแผลมหน้าออกมาจากมุม มันอยู่ในชุดยามสีน้ำเงิน มือข้างหนึ่งหิ้วกระบองขนาดเคือง ที่เอวคาดเข็มขัดซองปืนหลา ระยะห่างกันไม่ถึงสามเมตรเจ้าหมอนั่นอ้าปากขังตาเบิกโพลง ขยับปากจะตะโกนแต่ทว่าเด่นดวงตะวันรอจังหวะอยู่แล้วอย่างไม่ทันที่มันจะเปล่งเสียงออกมาเขาก็กระโจนเข้าใส่เหงือกำปั้นกระแทกเข้าใส่เต็มกระโดงคาง ล่างนั้นกระเด็นออกไปหงายผลึง พยัคฆ์หนุ่มไม่รอช้าเหวี่ยงเท้าออกไปสุดแรงเกิด สัมผัสชายโครงจนลมของมันสว่านกลับจุกเสียดแทบวางวาย เด่นกระโดดเข้าค่ำล่างเหวี่ยงกำปั้นเข้าใส่อย่างไม่นับ ปฏิบัติการเหี้ยมปานนรก พอเขาหยุดหอบไอ้นั่นก็มีอาการลืมญาติตรงนั้นไม่รอช้าให้เวลาผ่านไปเพียงเสี้ยววินาที เด่นดวงตะวันจัดการลอกคราบของมันออกอย่างรวดเร็วแล้วลากร่างชีเปลือยไปยัดไว้ตรงกองเศษวัสดุชั่วครู่เด่นก็ออกมายืนปลอในชุดยาม เดินเตะเตะอย่างเชื่องช้าไปรอบๆบริเวณนั้นเขามีความสงสัยห้องที่ปิดประตูไว้อย่างแน่นหนาเสียจริงๆในนั้นคงจะเป็นห้องที่มีความสำคัญไม่น้อยเลยทีเดียวลองเตรไปยืนเลียบเคียงอยู่ใกล้ๆท่ามกลางความเงียบมีเสียงลอดออกมาพอจับใจความได้ว่า เราต้องแจ้งให้หัวหน้าทราบว่าในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ทราบเบาะแสที่ตั้งกองบัญชาการของเราแล้วจะต้องเคลื่อนย้ายให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เสียงนี้เขาจำได้ไม่ผิด เจ้าของเสียงคือทามิโกะซากุระสาวผู้แข็งแกร่งมีเสียงผู้ชายพูดขึ้นว่า เธอมั่นใจหรือว่าพวกนั้นจะโจมตีพวกเรา ในขณะนี้งานของเรากำลังเจริญรุดหน้า อีกไม่กี่วันจะมีข่าวใหญ่ที่จะทำให้ชาวโลกตกตะลึง มิสเตอร์เคใช้จิตวิทยาขั้นสูงข่มขวัญชาวโลกให้ตกอยู่ในอาการหวาดผวา เธอก็รู้อยู่แล้วว่าที่ใดที่ประชาชนละสำละสายที่นั่นก็จะทำให้งานของเราดำเนินไปอย่างสะดวกตลอดรอดฟัง แต่ฉันคิดว่าหัวหน้าควรจะใส่ใจต่ออันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นต่องานของเรา ในขณะนี้มีชายคนหนึ่งกำลังแกะรอยกองบัญชาการของเรา เขามาจากกองปราบปรามพิเศษที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำลายล้างพวกเราโดยเฉพาะ ใคร เสียงเจ้าผู้ชายมีเขาของความตื่นเต้น เขาชื่อเด่นดวงตะวัน ฮะ ไอคนนี้หรอกหรือทำไมมันยังไม่ตายก็หัวหน้าบอกให้หน่วยสังหารของเราจัดการกับมันตั้งหลายครั้งแล้วนี่นา ใช่แต่เขาค่อนข้างจะโชคดีเอามากๆคนของเราที่ส่งไปลอบสังหารกลับกลายเป็นศพไปตั้งหลายคน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เอาไว้เป็นธุระของฉันเองที่ฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะแจ้งให้หัวหน้าทราบว่าควรจะย้ายกองบัญชาการให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ความเงียบปกคลุมบริเวณนั้นอยู่ชั่วครู่ เด่นเหลือบมองไปทางเบื้องหลังมีเสียงฝีเท้าย่ำเป็นจังหวะมาบนพื้นเขารีบขยับเท้าก้าวออกไปอีกด้าน ยามอีกคนเดินตัวตรงตามหลังมาติดๆเด่นรีบจ้ำพรวดๆออกทางประตูหน้า ขืนหมัวโอเอลอยชายหากไอ้นั่นสงสัยก็ต้องเป็นอันจบเหกัน เขาแซงออกมายืนตัวตรงอยู่ตรงธรณีประตูแสงตะวันยามรุ่งอรุณฉายแสงไปทั่วขอบฟ้าทางด้านบุรพาทิศ ประกายเจิดจ้าของมันเลื่อเลืองเป็นสัญญาณว่าวันเวลากำลังผ่านพ้นเข้าสู่ช่วงของวันใหม่ สัญญาณนี้บอกให้รู้ว่าเขาจำต้องเพ่นออกจากโรงงานนี้เสียแล้ว เพราะอีกไม่นานนักคนงานก็จะเข้ามาปฏิบัติงาน เขาเหลือบมองเข้าไปด้านในทามิโกะก้าวฉับๆออกมา หล่อนคงจะเสร็จสิ้นภารกิจในการส่งข่าวให้พรรคพวกรู้ พอหล่อนเดินผ่านมา ชายหนุ่มในคราบยามก็ขอมศีรษะให้ทามิโกะไม่ใส่ใจแม้กระทั่งเหลือบมองด้วยหางตา หล่อนทรนงองอาจสมกับเป็นชนชั้นหัวหน้า ก้าวขึ้นไปนั่งบนรถเก๋งคันที่ถือวิสาสะขโมยของเขามา แล้วขับออกไปจากโรงงานทันที เด่นเดินกลับเข้าไป พอดียามคนเดิมเดินออกมา หมอนั่นตะโกนว่า เฮ้ยซัก ได้เวลาพักแล้วโว้ย เดี๋ยวไอ้เวทกับไอ้แหวงก็จะมาเปลี่ยน ชายหนุ่มทำหน้างึกงักแล้วแซงก้มหน้ามองนาฬิกา พลางเดินตามตูดไอ้นั่นไปทางเรือนพัก โรงงานแห่งนี้มีสวัสดิการค่อนข้างดี เรือนพักคนงานปลูกเป็นแถวยาวสะอาดสะอ้าน ตามเวลาที่กล่าวคนงานส่วนมากยังนอนหลับอุตุเจ้ายามคนที่ใกล้เคาะหลายเดินขึ้นไปบนเรือนถอดรองเท้าไว้หน้าประตูแล้วผลุบหายเข้าไปในห้อง เด่นแถตามไปติดๆชะโงกหน้าเข้าไปก่อนห้องพักของไอ้หมอนี่ค่อนข้างโปร่งตา เฟอร์นิเจอร์ประดับมีเพียงโต๊ะเก้าอี้วางละเกะละกะ มันจัดการลอกคราบเหลือเพียงกางเกงลิงตัวเดียวขวาผ้าเช็ดตัวจะเข้าห้องน้ำ เด่นเดินทื่อเข้าไป มันเหลือบมามองพลางยิ้มให้ เฮ้ยซัก ยังไม่เข้าห้องอีกหรือ เออ เด่นคำรามเสียงหนัก พอเหลือบมองเห็นเพื่อนยามเต็มตา ไอ้หมอนั่นก็ตาเหลือกอุทานเสียงหลง เฮ้ยแกไม่ใช่ไอ้ศักดิ์นี่หว่าแกแกเป็นใคร แทนคำตอบ ทรชนจากกองปราบปรามพิเศษกระโจนเข้าประชิดตัว ซัดผางเข้ากระโดงข้าง ร่างนั้นผวาไปซบอยู่กับขอบเตียงพอแหงนหน้าขึ้นมองกำปั้นอีกหลายฉาดก็สัมผัสกับยุงข้าวของมันจนตัวงอ ร่างนั้นหลุดลงกองแทบเท้าสิ้นสติสมปดีไปทันควัน เขาจัดการมัดร่างไร้สติด้วยเชือกไนล่อนเอาผ้าเช็ดหน้าม้วนเป็นก้อนยัดเข้าไปในปากแล้วมัดอย่างแน่นหนา ลากเข้าไปใต้เตียงนอน มันเป็นการปฏิบัติการที่ค่อนข้างจะเงียบและฉับไวจนห้องข้างเคียงแทบไม่มีโอกาสรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในช่วงที่เขากำลังนิทราอยู่อย่างเป็นสุข เด่นดวงตะวันถือโอกาสขนตู้เสื้อผ้าของมันเพื่อค้นหาชุดคนงานเตรียมเข้าไปยังตัวโรงงานอีกครั้งหนึ่ง เขากลับมานั่งทอดหุ่นสูบบุหรี่ฆ่าเวลาจนกระทั่งหกโมงเช้า เสียงออดดังขึ้นเด่นรีบพลุนผันออกไป บริเวณหน้าโรงงานมีรถบรรทุกขนาดกลางคันหนึ่งจอดอยู่ โดยท้ายรถจอดอยู่ตรงประตู มีคนงานสองคนช่วยกันขนกล่องกระดาษขนาดเคืองขึ้นไปไว้บนรถ เด่นแซงเดินเฉียดเข้าไปใกล้ ชายคนหนึ่งท่าทางจะเป็นหัวหน้ายืนเท้าสะเอวอยู่ข้างๆเรียกขึ้นว่า นี่น้องชาย ช่วยขนกล่องนี่ขึ้นรถที ชายหนุ่มพยักหน้าทำตัวงออย่างยำเกรง กุลีกุจอช่วยขน ในขณะที่สายตาคมเหมือนเหยี่ยวพินิจพิจารณากล่องนั้นอย่างท่วนที มันเป็นกล่องบรรจุของที่ค่อนข้างหนักเอาการ ตัวหนังสือที่พิมพ์อยู่ตรงข้างระบุว่า มันคือผลิตภัณฑ์เคมีที่ใช้ในทางเกษตร ไม่นานนักการขนย้ายก็เสร็จเรียบร้อยมันมีทั้งหมดประมาณสามสิบกล่อง คนงานสองคนโหนตัวขึ้นไปก่อนเด่นลังเลเหลียวซ้ายแลขวา สายตาปะทะเข้ากับไอ้หมอที่วางมาดเป็นหัวหน้ามันจ้องมองเด่นอย่างหมิ่นแคลนคล้ายกับลูกพี่มองลูกน้อง เอาขึ้นไปสิ จะมัวยืนทำเวรอะไรอยู่ล่ะ น้ำคำของมันแต่ละประโยควางอำนาจชวนเตะพิลึก เด่นโหนขึ้นไปนั่ง รถค่อยๆคลานออกจากโรงงานอย่างเชื่องช้า พอออกผลบริเวณนั้นมันก็เร่งสปีดเลี้ยวเข้าสู่กรุงเทพ เด่นเหลือบมองคนงานทั้งสอง ยังอยู่ในวัยหนุ่มรุ่นกระทงทั้งคู่เขายิ้มให้อย่างเป็นมิตรพลางควักบุหรี่ขึ้นมาแบ่งปันกันสูบ เจ้าสองคนนั่นมีท่าทีดีอกดีใจเพราะกำลังเปรี้ยวปากอยู่พอดี เจ้าคนหนึ่งกระซิบว่า พี่ชายคงเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ เด่นรับคำ อืม เพิ่งเข้ามาได้สองวัน คนที่ขับรถเป็นใครน้องชายรู้จักไหม หมอนั่นเบ้ปากถมน้ำลายปลีด ไอเวรนี่ชื่อยอดศักดิ์เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการวางมาดชิบหาย เขาคงใหญ่น่าดู คนงานหนุ่มยักไหล ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันเป็นคนของผู้จัดการ ปากคอละลานยิ่งกว่าแม่ค้าในตลาดผมอยากเตะตั้งหลายครั้งไม่ติดตรงที่ว่าเดี๋ยวนี้หางานยากแล้วก็เจ้าประคุณเอ๋ยไอ้หมวนเหยียบหมามเลยแหละ เขาจะเอาของไปส่งที่ไหน น้องชายพอจะทราบบ้างไหม หมอส่ายหน้า ไม่ทราบครับ ผมขี้เกียจถาม ไม่จำเป็นจริงๆ ไม่อยากพูดกับมันหรอก ดูน้องชายไม่ชอบขี้หน้าเอาเสียเลย มันเร็วมากหรือ ไม่อยากเซดเรามันชั้นผู้น้อย ต้องยอมให้สับโขกวันละแปดหน เอาไว้พี่ชายอยู่นานๆ แล้วจะรู้เอง แล้วต่างคนต่างเงียบกันไป รถเร่งความเร็วขึ้น ลมปะทะใบหน้าจนชาไปทั้งแถบ ทั้งสามทรุดตัวลงนั่งยองๆ สูบบุหรี่พ่นกระจาย จบตอนที่ สามสิบสี่ แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ